เดี๋ยวเรามาฟังผลการปฏิบัติธรรมจากกองพันสถาปนาจ้ะ เปิดรายการด้วยนั่งเครียดไปทำไมจ้ะ
นั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบายนั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบายบอกให้นั่งเฉยๆเอ้ยบอกให้นั่งเฉยๆยังนั่งยังเคยแล้วเป็นไงเป็นไงเมื่อยก็ขยับง่วงก็ให้หลับฟุ้งก็ให้ลืมตา
ทำตัวสบายๆอย่าให้เคร่งเครียดจนเกินไป
ทำที่บอกมาอีกในไม่ช้าก็จะเพลิดเพลิ
นั่งสมาธิไม่ยากหรอกทำตามที่หลวงพ่อท่านบอกเอาไว้แค่นั้นเอง
น อย่าทำเลยเกินนั่งนอนยืนเดินอยู่ในศูนย์กลางกาย
อย่าไปลุ้นเร่งเพ่งจ้องทำสบายๆเดี๋ยวก็ได้เอง
เอิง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  อยากจะแท้จะไม่แย่นะแม่เอ๋ย นิ่งเฉยนิ่งเฉยเฉยแค่หยุดใจ อยากจะแท้จะไม่แย่นะแม่เอ๋ย นิ่งเฉยนิ่งเฉยเฉยแค่หยุดใจอย่างเดียวเอาไว้ก็จะได้เห็นพระแก้วใสในตัวเราเอ๋ยนั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบายนั่งเครียดไปทำไมก็เคยบอกไว้ให้นั่งใจสบายบอกให้นั่งเฉยๆเอ้ยบอกให้นั่งเฉยๆยังนั่งยังเคยแล้วเป็นไงเป็นไง
แล้วเป็นไงล่ะจ๊ะ <laughs> กับผมพระวัชรชัย จิตตวชิโรอายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ เรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจปีสอง ขณะเดียวกันก็ทำงานส่งออกไม้ดอกไม้ประดับไปเมืองนอกครับ โอ้ ก่อนหน้านี้ผมอยู่กับน้าสาวที่จังหวัดนครนายก คือสมัยก่อนนครนายก ไม่ใช่ว่าท่านนายกไปอยู่ที่ตรงนั้นนะ คือคือที่นาเขายกเว้นการเก็บภาษี ตรงนั้นนะ โดยน้าสาวเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารวังรีดีไลท์ และเป็นเหตุให้ผมรู้จักกับวัดพระธรรมกายครับ และโดยปกติน้าสาวมักจัดกิจกรรมอบรมธรรมะแก่พนักงานในร้านสามวันสองคืนบ้าง หรืออาทิตย์ละหนึ่งวันบ้างโอ้ดีมากเลยดีมากเลย เนี่ยกิจการจะมีแต่จะโรยวันโรยคืนนี่จ้ะกลางวันก็โรยกลางคืนก็โรยนี่ จะเป็นคนที่แข็งแรงแบบจับตัง แต่ไม่ใช่จับกัง นี่นะ จับตัง <laughs> แข็งแรงในระดับจับตัง <laughs> ผมจึงได้มีโอกาสเข้าใกล้ธรรมะในพุทธศาสนา ทั้งฟังธรรมและปฏิบัติธรรม นี่ยังมีเพื่อนมนุษย์อีกเยอะรอคอยตรงนี้ฟังธรรมกับปฏิบัติธรรม ถ้าพุทธบุตรนี่นะไปอยู่ตามวัดต่างๆนี่นะ ได้เทศสอน โดยบอกญาติโยมมาเพิ่งบวชใหม่ เพราะนั้นเนี่ยเรามาศึกษาธรรมะร่วมกัน แล้วก็ <laughs> เปิดคัมภีร์เออ ซึ่งสืบทอดกันมายาวนานอย่างนั้นเออ แล้วแล้วหรือไม่ก็สนทนาธรรม แล้วก็ชวนปฏิบัติธรรมอย่างนี้ไง โดยการนั่งสมาธิเป็นประจำจากพระอาจารย์วัดพระธรรมกายนี่ดู ดูจิตตวชิโร เริ่มต้นจากการไปฟังธรรมปฏิบัติธรรมนี่ไง จากพระอาจารย์เห็นไหมจ๊ะ เมื่อไม่นานมานี้น้าสาวก็ได้พาผมมาบูชามหาธรรมกายเจดีย์ เสร็จแล้วท่านก็พาผมเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ผมได้มีโอกาสเห็นครูไม่ใหญ่เป็นครั้งแรก ผมน่ะตื่นเต้นมากๆครับ แต่ที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หลวงพ่อสอนถึงอานิสงส์ของการออกบวชณวินาทีนั้นใจของผมหยุดนิ่งกึกทันทีเลย แล้วก็คิดอยู่พักหนึ่ง ผมก็เห็นเลยครับ เห็นคุณค่าของตัวเองว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี้ว่ายากแล้ว แต่การได้เกิดมาภายใต้ร่มเงาของบวรพระพุทธศาสนา และได้ออกบวชนี้ยากยิ่งกว่า เมื่อทราบถึงวิกฤตปัญหาของพระพุทธศาสนาทั้งในปัจจุบันและในอนาคต แต่ผมอยากเป็นบุคคลที่มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย โอ้สุดยอดเลยลูกสุดยอดเลย ผมจึงตัดสินใจเลยครับว่าผมต้องบวชให้ได้ ตั้งแต่ผมก้าวมาสู่เพศสมณะผมก็ได้รู้ว่าทุกย่างก้าวทุกวินาทีและทุกๆวัน มีคุณค่าต่อการสร้างบารมีมากขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นการทำวัดเช้าทำวัดเย็นรับบุญต่างๆของหมู่คณะ ล้วนเป็นกิจกรรมที่หล่อหลอมขัดเหลี่ยมหักมุมที่ติดตัวกระผมมาจากโลกภายนอก ที่นี่สอนให้ผมรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น รู้จักความอดทน รู้จักการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ฝึกทำงานเป็นทีม โดยมีพระเดชคุณหลวงพ่อของสอนเป็นต้นบุญต้นแบบ รวมถึงพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง ที่ช่วยประคับประคองให้ไปในทิศทางเดียวกัน ทำให้เราธรรมทายาท ลดสิ่งที่ควรลด และเพิ่มในสิ่งที่ควรเพิ่ม หรือปรับปรุงคุณธรรมในตัวให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น สิ่งที่ลูกๆพระธรรมทายาททุกรูปจะชอบมากๆก็คือ อะทำไมถึงบอกงั้นล่ะ หืม <laughs> บอกชอบมากๆก็คือ <laughs> เสียงใสๆ ที่ดังก้องกังวานคลุมว่าใหญ่ ถ้าบวชสายรูปจะกังวานกว่านี้ หรือมันรับ ค้อนนี่นะ จะกังวานใสกว่านี้เยอะ รวย <laughs> และธรรมะดีๆไร้ที่ติ ที่คอยเป็นกำลังใจยิ่งใหญ่มหาศาลแก่ลูกพระทุกรูป ตลอดจนการได้ศึกษาธรรมะสดๆฟังง่ายเข้าใจง่ายปฏิบัติตามได้เลย คือไม่ต้องฟังง่ายมากทำง่ายมากแล้วก็จะได้ง่ายมาก นี่นะจ๊ะ จากหลวงพ่อทัตตชีโวและกิจกรรมที่กับผมชอบมากสุดคือการนั่งสมาธิครับ บวชแล้วต้อง นั่งนะจ๊ะ เพราะพระอุปัชฌาย์ท่านก็สอนตั้งแต่วันแรกให้เจริญพระกรรมฐาน หลับตาเห็นผมขนเล็บฟันหนัง ให้ใส เป็นเพชร เป็นแก้วเหมือนน้ำแข็งใสๆงั้น ซึ่งกับผมเองมักนึกถึงดวงแก้วหรือองค์พระไว้กลางกายฐานที่เจ็ดทุกวันตั้งแต่ก่อนบวช อย่างนี้ถูกหลักวิชาเลย โดยเริ่มนึกตั้งแต่ตื่นนอนเลยครับถูกต้องจ้ะถูกต้อง จนเกิดความเคยชินเหมือนลมหายใจเข้าออก โอ้ดีมากเลยลูกดีมากถูกหลักวิชาจ้ะ พอถึงเวลานั่งสมาธิผมก็แค่วางใจเฉยๆสบายๆนิ่งๆเหมือนอยู่ในโลกนี้คนเดียว พอปรับกายปรับใจได้ระยะหนึ่ง ผมก็เหมือนเข้ามาอยู่ในอีกมิติหนึ่ง เป็นมิติที่ผมพอใจมากครับ สว่างด้วยแสงที่ละมุนละไม นุ่มนวลจนเหมือนกับว่าผมไม่มีกายหยาบภายนอกเลย เป็นสภาพที่เบาสบายมาก ครั้งหนึ่งในชีวิตนี่นะ เราควรจะรู้จักสภาพนี้นะจ๊ะ กายเบาตัวเบาสบาย และความสุข ที่เริ่มต้นจากภายในตัว เหมือนดวงตาภายนอกผมหายไป แต่ว่าผมกลับมองเห็นด้วยความสว่างภายในอย่างชัดเจนมากๆพอนั่งไปสักระยะหนึ่งใจก็เกิดความใส และก็สว่างขึ้นเรื่อยๆมีแต่ความสุขปลื้มปิติอย่างเดียวเลยครับ ดีมากลูก ต้องอย่าให้หายนะจ๊ะ ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกให้หนัก อย่างถูกหลักวิชานะ ผมมีแต่ความสุขปลื้มปิติอย่างเดียวเลยครับ ใจผมเต้นเร็วขึ้นเล็กน้อย แต่ผมก็พยายามวางเฉย สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเห็นไหมจ๊ะนี่เริ่มต้นจากการเฉยๆนะจ๊ะ ผมก็เห็นดวงแก้ว ใสมากๆราวกับเพชรหรือผลึกน้ำหรือก้อนน้ำแข็ง ผุดขึ้นมาเหมือนฟองสบู่ ภายในดวงแก้วนั้นก็ค่อยๆลอยขึ้นลอยขึ้นแล้วก็ ขยายออก แล้วผมก็เห็นองค์พระใสและสว่างอยู่ตรงกลางดวงแก้วทุกดวงเลยครับ โอ้เห็นทั้งดวงทั้งองค์พระเลยนี่นี่ มีบุญมากเลย ดวงแก้วที่ผุดขึ้นเหมือนฟองสบู่นั้นเยอะมากๆเลย และก็ได้เพิ่มความเร็วขึ้นทุกขณะณจุดนี้ผมมีความสุขมากครับ และแม้ว่าจะออกจากการนั่งสมาธิและความปลื้มก็ยังคงอยู่กับผมตลอดทั้งวันเลยครับ หลวงพ่อครับ ใจผมติดผมก็เลย ติดใจนี่เออ
ฉันติดใจความไม่มีประมาณฉันอ่านเมื่อใจติดติดที่ศูนย์กลางกายใจฉันเต็มเปี่ยมด้วยความคิดถึงตลอดเวลาเพราะสิ่งนี้คือความสุข ที่ฉันไม่เคยเจอจากที่ใด คนทั้งหลายต้องการความสุขอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เธอลองหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายหยุดใจไว้ที่ศูนย์กลางกายตลอดเวลาไม่ช้าเธอก็จะเข้าถึงความสุขความสุขที่เธอจะติดใจ คนทั้งหลายต้องการความสุขอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เธอลองหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายหยุดใจไว้ที่ศูนย์กลางกายตลอดเวลาไม่ช้าเธอก็จะเข้าถึงความสุขความสุขที่เธอจะติดใจ
หลวงพ่อครับคือผมมาบวชในครั้งนี้ด้วยความตั้งใจ ที่จะมาฝึกตัวเองเพื่อทำหน้าที่เป็นพระพี่เลี้ยงในโครงการ เจ็ดพัน ตำบล และช่วงเวลาที่ลูกพระทุกรูปกำลังทำหน้าที่อยู่นี้เนี่ยกระผมก็คิดว่าการบวชครั้งนี้ คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของลูกผู้ชายครับ เพราะพระธรรมทายาททุกรูป คือบุคคลสำคัญที่จะเป็นตัวแทนของตำบลทุกตำบลทั่วผืนแผ่นดินไทย ที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยได้มีส่วนในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ถูกต้องจ้ะ นี่แหละจ้ะครูไม่ใหญ่จึงอยากจะให้ตัวแทนของตำบลเนี่ย ในคราวหน้าถ้าบวชแสนรูปนี่นะจ๊ะ เราลองหารดูตำบลหนึ่งควรจะสักเท่าไหร่ มาทุกตำบลเราจะได้ มีเสี่ยวมีพวก อย่างนี้นะมีคู่คิด มีกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นทีม ได้นำแสงสว่างกลับไปสู่ตำบลของตน อย่างนี้เนี่ย พุทธศาสนาก็ จะเฟื่องฟู ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ ชาวพุทธนี่ ได้รับประโยชน์ อย่างนี้นะจ๊ะ สุดท้ายนี้ผมต้องกราบขอบพระคุณพระเดชคุณหลวงพ่อครูไม่ใหญ่ครับ เพราะถ้าไม่มีวันนั้นเองครูไม่ใหญ่ชวนบวชกลางอากาศ ก็คงไม่มีพระวัชรชัยจิตตวชิโร พระธรรมทายาทรุ่นกองบรรสาพนาหนึ่งพระรูปในวันนี้ นี่แหละจ้ะเพราะฉะนั้นเราเจอใครนี่นะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย แท้ๆเนี่ยแมนๆเนี่ยนะ ชวนบวชไปล่วงหน้าได้เลย โครงการแสนลูก บอกเคยได้ยินบ้างไหมนี่นะว่าเขาบวชกันทีละเป็นแสน บวชพร้อมกันอย่างนี้เคยอย่างนี้นะ คนจะควรจะเป็นหนึ่งในแสน นี่เนาะ ชวนไปเรื่อยคุยไปเรื่อยชวนไปเรื่อย อย่างนี้ไง ก็ผมขอตอบแทนพระคุณของหลวงพ่อที่ทำให้ผมได้เห็นแสงสว่างชีวิต ด้วยการทำหน้าที่เป็นกิ่งก้านสาขาใบดอกผลของหลวงพ่อไปตลอดชีวิต โอ้ทุกภพทุกชาติจนถึงที่สุดแห่งธรรมเลยครับ ก็รักษาองค์พระนะลูกนะกระดวงใสๆไว้ ให้ดีอย่าให้หายนะ ถ้าหากว่า นึกถึงครูไม่ใหญ่ อยากให้ครูไม่ใหญ่ปลื้มแล้วก็ จงทำสิ่งที่ครูไม่ใหญ่ชอบ ครูไม่ใหญ่ชอบอยากให้เห็นดวงใสๆองค์พระใสๆภายใน เพราะนั้นนี่นะ กลับไปในต้องทำอย่างนี้นะลูกนะจิตตวชิโร นี่จ้า สาธุจ้า นี่ถ้า peace position จ้า สาธุโอ นี่ผมขอยืนยันว่าสิ่งที่ผมเจอนั้นใช่แล้วรักแท้นิรันดร์จ้า
ถึงแม้ใต้ปุยหิมะจะแสนเยือกเย็นเพียงใด แต่ไม่เหมือนกับความใสเย็นสบายที่ศูนย์กลางกายของเรา หิมะปักสีขับขานบทเพลงยามเช้าเป็นลำนำที่เล่าเรื่องราวแห่งดอกไม้ที่จะพลีบานอีกไม่นานวัน หัวใจของฉันเยาว์วัยเหมือนวัยเยาว์ของฉัน ฉันคลายความผูกพันได้ง่ายๆตามที่ใจต้องการ ความมืดภายในก็อันตรธานเมื่อฉันหลับตา อีกไม่ช้าไม่นานเท่าใดดวงตะวันที่ศูนย์กลางกายก็ผุดขึ้นมา ฉันสุขใจอย่างไม่มีวันหมดสิ้นไป และไม่โดดเดี่ยวเดียวดายเพราะสิ่งเลวร้ายสลายไปแล้วไม่เคยมีใครขาดแคลนความรักจากฉันเลยเพราะเป็นรักแท้นิรันดร์ที่กลั่นออกมาจากศูนย์กลางกายใช่แล้วรักแท้นิรันดร์ที่กลั่นออกมา จากศูนย์กลางกาย